สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ สูตรเด่นบนสุดยอดค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาโพสต์สูตรเด่นบนสุดยอดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาค่ะ เอ่อเราทำได้เลขเด่นที่ห้าหกเจ็ดนะคะ เลขที่ออกสามตัวหลังนะคะสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะสี่หนึ่งหนึ่งนะคะอันนี้คือไม่เข้านะคะสูตรนี้ แต่ละเอ่อยังไงเราก็คงต้องตามกันต่อนะคะ วิธีของเราเริ่มจากการนำเอาเลขหกตัวค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาค่ะ เขียนไว้นะคะสองเก้าเจ็ดค่ะสี่หนึ่งหนึ่ง ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ สองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง เรานำทั้งหกตัวนะคะมาบวกกัน ก็คือเลขสอง บวกเลขเก้าบวกเลขเจ็ดบวกเลขสี่ บวกเลขหนึ่ง นะคะ ก็บวกเลขหนึ่งนะคะ นี้นะคะ เรามาดูว่าบวกกันได้เท่าไหร่นะคะก็เขียนลงไปตรงนี้เลยค่ะ บวกกันได้เท่าไหร่คะอ่าได้ยี่สิบสี่นะคะ เขียนเลยค่ะยี่สิบสี่ หลังจากนั้นค่ะเราก็นับ เอ่อเดินหน้ากับถอยหลังนะคะหนึ่งตำแหน่งนะคะก็คือสามสี่ ห้าค่ะ ดังนั้นเราได้เลขเด่นในงวดถัดไปค่ะ เป็นเลขเด่นบนค่ะ ได้ที่สาม สี่แล้วก็ห้านะคะ สามมาซ้ำแล้วนะคะ สี่ก็เริ่มมาซ้ำค่ะ อันนี้นะคะเอ่อเป็นสูตรที่เอ่อ เด่นบนนะคะซึ่งเราลงทั้งหมดไปแล้วนะคะห้าคลิปนะคะนี่เป็นคลิปที่หกนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กับทุกๆคลิปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ